สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมา เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ระดับประถมต้นนะครับของ การสอบสวชระดับประเทศปี 2567 นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ข้อสอบสวชมันจะมีทั้งหมดอยู่ 30 ข้อ ในเวลา 90 นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในแต่ละข้อนะโดยเฉลี่ยแล้วต้องใช้เวลาไม่เกิน 3 นาทีเนาะ วันนี้มาดูข้อ 6 นะครับของปีนี้นะครับ เขามีลำดับของ ตัวเลขมาให้นะครับ 7 9 14 22 33 64 84 นะครับ แล้วก็มี ลำดับที่หายไปอยู่ 2 จุดนะครับ เขาบอกว่าจากความสัมพันธ์เนี้ยนะครับจงหาผลรวมของเลข 2 จำนวนที่หายไปเนาะคอนเซปต์อยากให้คิดอย่างนี้เนาะว่า อันดับแรกโจทย์เขาถามถึงตรงนี้นะครับ ผลรวม ของเลข 2 จำนวนที่หายไป ดังนั้น แนวคิดของเราก็ต้องหาเลข 2 จำนวนนี้ก่อนว่ามันคือเลขอะไรนะครับ เบื้องต้นเราจะเริ่มต้นจากการมาดูความสัมพันธ์ของเลขแต่ละลำดับนะครับ 7 9 14 22 33 แล้วก็ตัวที่หายไปประมาณที่64 84 แล้วก็ ตัวที่หายไปตัวสุดท้ายนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการดูว่า เลขลำดับที่มันอยู่ ใกล้กันเนี่ยครับมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับข้อตัวนี้เราลองดูนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเลข 9 กับเลข 7 มันคือการ 9 มันเกิดจาก 7 บวก 2 นั่นเองนะครับ 9 มา 14 มันคือ 9 บวก 5 14 มา 22 มันคือ อะไรครับ 14 บวก 8 เอาแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วนะครับว่า ความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ มันเป็นการบวก ตัวเลข ลำดับก่อนหน้าด้วยค่าตัวเลขตัวเลขหนึ่ง ซึ่งตัวเลขนี้นะครับ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ ดูนะจาก 2 มาบวก 5 มาบวก 8 แปลว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 3 อันนี้คือความสัมพันธ์ของลำดับ ชุดนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องบวกอะไร บวกอีก 3 เข้าไปเป็น 8 บวก 3 เป็น 11 จริงไหม 22 บวก 11 ได้ 33 เห็นไหมครับ แปลว่าเราเห็นความสัมพันธ์ของลำดับชุดนี้ละนะครับ ดังนั้น ตัวเลขตัวแรก ตัวนี้นะครับ คือเลขอะไรนะครับ เราจะเริ่มเห็นละ จาก 11 ลำดับถัดไปมันต้องบวก อีกเท่าไหร่ครับ11บวก3เป็น14นะครับดังนั้นเลขตัวแรกที่เราได้มาคืออะไรเอ่ย ก็คือ33บวกด้วย14นั่นเองนะครับ ตัวเลขตัวแรกก็คือ33บวก14โอเคไหม เท่ากับเท่าไหร่47ถูกไหมครับ แล้วจริงหรือไม่นะครับ47บวกตัวเลขถัดไปของ14คือ17นะครับ47บวก17มันเท่ากับ64แปลว่าเรา เป็นการยืนยันความสัมพันธ์ที่เรา วิเคราะห์มานะครับดังนั้น จาก64ไป84มันคือบวกอีก20นั่นเองดังนั้น ลำดับถัดไปของตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราต้องการก็คือจาก84ไปมันต้องไปบวกอีกเท่าไหร่ครับ20บวกอีก3เป็น23ดังนั้นตัวเลขตัวสุดท้ายของที่หายไปก็คือ84บวกกับ23มันคือเท่าไหร่ครับ107ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราได้มาแล้วนะเลข2จำนวนที่หายไปคือ47กับ107นะครับเดี๋ยวเขียนให้นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะฮะ47 107ดังนั้น โจทย์เขาให้หาผลรวมเนาะ ดังนั้น ผลรวมตรงนี้ก็คือผลรวมของเลข2จำนวนที่หายไปนะครับผมบวกตรงนี้เลยนะ7บวก7ได้14นะครับ4ทด1นะครับ4บวก1เป็น5คำตอบคือ154นะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ได้เท่ากับ154เห็นไหมว่ามันมี2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกหาตัวเลขที่หายไปก่อนแล้วเอาตัวเลขที่หายไปมาบวกกันตาม คำสั่งของโจทย์ข้อนี้ เทคนิคของการ หาความสัมพันธ์ของลำดับนะครับเราต้องมาดูว่าลำดับของตัวเลขมันมีความสัมพันธ์กันยังไงระหว่างตัวเลขลำดับก่อนหน้ากับลำดับก่อนหน้าหรือลำดับหลังจากตัวเลขที่เราสนใจนะครับพยายามมองหาความสัมพันธ์ให้ได้ ข้อนี้ พอเราเห็นความสัมพันธ์ปุ๊บอ๋อนะครับมันบวกตัวเลขที่จะบวกเนี่ย มันเพิ่มขึ้นลำดับละ3นั่นเองครับจาก2มา5มา8มา11ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง14 17 20แล้วก็23นั่นเองนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ ประมาณนี้เนาะอยากให้น้องๆฝึกดูความสัมพันธ์นะของตัวเลขลำดับที่อยู่ใกล้ๆกันว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับเพื่อที่จะนำไป หาคำตอบที่ทางโจทย์เขาให้มานะครับ ข้อนี้ก็ฝึกเยอะๆนะครับ ก็จะได้ เริ่มเห็นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปก็จะมีตัวอย่างให้เห็นอีกในข้อสอบสวชระดับประเทศปี 2567 ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สัก 3 ข้อนะที่เกี่ยวกับพวกของลำดับ นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ